พี่น้อง สวัสดีจ้า หลังจากคืนลอยกระทงพี่น้องเอ๋ย ต้าวหยองก็ได้ไปทำการแสดงอยู่นครสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ เมืองผู้มาได้น้ำใจจากพี่จากน้องพี่น้อง พุ้นน่ะ ความฮักความแพง ล้นหลาพี่น้อง หลายคือเก่า ล้นพี่น้องล้น กำลังใจหั่น กำลังใจหลายเสมอบ่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าไปเสยมาเสย แม่ๆ ฮัก แม่ๆ ต้อนรับ บ่ว่าไปจังหวัดใดเมืองใดพี่น้องเอ้ย การต้อนรับจากแม่ๆ กะเสมอต้นเสมอปลายจ้า นครสวรรค์จบแล้วบัดนี้พี่น้อง เมื่อคืนนี้หั่น คืนนี้บัดนี้หั่น หมอชิต2 เด้อค่ะ แม่ๆ อยู่ที่ กทม. พร้อมกันหรือยังคะ แม่ผู้ใหญ่อะพร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้หั่นพร้อมแล้วค่ะ ความพร้อมนะเกินร้อยอีกพี่น้อง เจอกันเลยจ้า ตอนเย็นที่หมอชิต2 เด้อพี่น้อง ได้ไปให้กำลังใจลูกชายด้วยค่ะ คิดฮอดละค่ะ บ่ได้เจอกันเกือบเดือนพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเกือบเดือนละค่ะ มื้อนี้ก็ไปเป็นผู้หญิงแถวหน้านะคะ เป็นแม่ๆ แถวหน้าค่ะ มื้อนี้หั่น แม่ผู้ใหญ่มาประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ระเบียบวาทะศิลป์ต้าวหยองนะมาทำการแสดงอยู่ที่หมอชิต2 นะคะ กทม. นะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ 9 พฤศจิกา 2565 นะคะ ไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ เลิกงงเลิกงานแล้วก็ไปทันเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีโอทงโอที เฮ็ดโอทงโอทีเสร็จซะก่อนแล้วก็จั่งแวะไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปช่วงเต้ยลงเต้ยลาก็ยังดีพี่น้อง ไปให้กำลังใจจ้า อ้าว แม่ผู้ใหญ่ก็มาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเท่านี้แหละค่ะ ยายผู้ลางคนอาจจะยังตกข่าว ยุ่งกับเวียก ยุ่งกับงาน บ่มีเวลาไปติดตามช่องทางนั้นช่องทางนี้ อาจสิเห็นอันคลิปแม่ผู้ใหญ่นี่เด้งขึ้น แล้วก็สิได้ฮู้จักแล้วก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่ได้ตกข่าว แม่ผู้ใหญ่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการมาบอกพี่บอกน้องว่า มื้อนี้ได้ทำการแสดงอยู่หม่องใด ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้ทราบว่าระเบียบวาทะศิลป์ต้าวหยงต้าวหยองมื้อนี้แสดงอยู่หม่องใด พี่น้องจะบ่ได้ตกข่าว จะได้พากันไปให้กำลังใจลูกชาย ไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์ ทีมงงทีมงานก็จะได้มีกำลังใจ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจหลายเนาะ บ่ว่าอีหยังพี่น้อง การให้กำลังใจคือสิ่งที่ดีและสวยงามที่สุดจ้า เอาแม่ผู้ใหญ่ก็มาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องส่ำนี้ละค่ะ ตอนแลงเจอกันอยู่ที่หมอชิต2 นะคะ ทุกคนค่ะ พบเจอกับแม่ผู้ใหญ่ปูนาได้เลยค่ะ ที่หน้าเวทีลำโพงข้างขวานะคะ หันหน้าเข้าเวทีจ้า เอาสำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดหัวใจให้แน่ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แน่จ้า กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดี